เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในเกม The Exit แปด หรือว่าฮาจิบังเดคุจิ ทางออกหมายเลข แปด เกมนี้เป็นเกมที่ดูง่ายๆ สบายๆ นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ทางออกหมายเลข แปด อย่างง่ายๆ และสบายๆ มาดูกันครับ เกมง่ายๆแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ผมผ่านได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย let's go ตอนนี้เราเหมือนอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินของ อ่าประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เหมือนจะเป็นเอ้าหูประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะ อันนี้เหมือนเป็นโปสการ์ดบอกอ่าเรื่องของคลินิกทำฟัน เอโต ชาเรียวอิอิงนะฮะ อันนี้คือเปิดทำการวันที่ แปด เดือน แปด แล้วก็ หยุดวันพุธ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ส่วนอันนี้รับสมัครงานพาร์ทไทม์ทำงาน สิบโมงถึงหกโมงรายได้ หนึ่งพัน เยน อันนี้เป็น dog salon สุย ค่าบริการเท่าไหร่อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นแชมพูคอร์สนะ ห้าพัน ถ้าเป็น cut course แค่ สามพัน โอเค ส่วนอันนี้เป็นนิทรรศการอะไรบางอย่างนะครับโหภาพชัดมากดูดิ คือผมเดินเข้ามาใกล้ขนาดเนี้ย คือแบบภาพอย่างชัดเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นการรับผิดชอบปัญหาในแต่ละวันของเรานะครับ สวยได้ด้วยมือคุณ อันนี้เป็นงาน photo exhibition จัดวันที่ สิบห้า ธันวาคม เอ้า ยังไม่ถึงนี่ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า อันนี้เป็นเอ่อนิทรรศการอะไรสักอย่างนะฮะ ก็ถ้าเป็นการขายตั๋วแบบทั่วไปเนี่ยนะครับ วันที่ สิบ เดือน สิบ ราคาที่นั่ง สามพัน เยน ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นเอ่อ official ticket นะครับ ก็จะถูกวางจำหน่ายวันที่ สาม ตุลาคม ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่ม อันนี้กล้องวงจรปิดทำงานอยู่ ด้านนี้มีอะไรบ้าง ด้านนี้มีห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ เอ่ออันนี้เป็น ห้องจ่ายไฟ บุนเดมบังชิสึแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ห้องของพนักงาน staff only อันนี้เป็นห้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อันนี้ที่จ่ายไฟต่างๆ เอาละ อันนี้เอาวิ่งได้ด้วย no smoking เอ้า มี no smoking สองอันเหรอ เอาละโอเค ไป ได้เวลาไปที่ทางออกแปดนะครับ ไอ้ตรงนี้บอกว่า ให้ชิดซ้ายไว้ตลอดนะครับ ชิดซ้ายไว้ตลอดเหรอ อืม โอเค ชิดซ้ายไว้ตลอดได้ครับ เริ่มจากชั้นศูนย์ก่อนนะครับ อันนี้ เราจะไปที่เอ่อมีนัมบุปาร์คนะครับ แล้วก็ มิซุอิโรงเรียนมิซุอิอันนี้ไปที่วัด โยนาโกะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ นาริฮิระอ๋อเป็นตึกนาริฮิระนะครับ ก็ฮับปงกินะครับ เป็นแยกฮับปงกิ ชิดซ้ายไว้แล้วก็มีเอ่ออันนี้จะมีเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ สวัสดีครับคุณลุง ฮัลโหลคุณลุงจะไปไหนครับ คุณลุงครับ ผมอ่าจะไปทางออกที่แปดครับ ผมยังไม่เห็นทางออกที่แปดเลยครับเอาหลบหลบก่อนหลบก่อน อยู่ดีๆคุณลุงก็เดินจากเราไปนะฮะ ไม่พูดไม่ลาสักคำ ลุง ลุงคุยผมก่อนได้ไหม เอ้า มันเหงาเหมือนกันนะนี่ ลุงไม่คิดจะคุยกับผมเลยเหรอ โอเค ไม่เป็นไรมาดูนี่ต่อ มันนี่ก็เหมือนเดิมนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ก็โอเคไปต่อเลย เหงามากคุณผู้ชม อันนี้ให้ keep left เหมือนเดิม เอ้า เมื่อกี้ก็ชั้นศูนย์นี่หว่า หมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ย ไปชั้นหนึ่งไม่ได้เหรอ เอ่อเอ้าคุณลุงเดินมาอีกแก ลุงเดินชิดซ้าย เอ๊ะ ยังไง ทำไมมันเหมือนเป็นเขาวงกตเลย เอาละฮะ เริ่มอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ นี่ อ๋อ อันนี้ก็คือ เป็นไกด์นะครับ เขาบอกว่า อันนี้เนี่ย อย่ามองข้ามนะครับ สิ่งที่มันมีอะไรที่มันผิดปกติเด็ดขาดนะครับ อย่างที่สองเนี่ย ถ้าพบสิ่งผิดปกติ ให้หันหลังกลับทันที อันที่สามเนี่ย ถ้าสมมุติไม่เจออะไรที่ผิดปกติเลย ก็ไม่ต้องหันหลังกลับเดินต่อนะครับ แล้วก็จะไปถึงทางออกที่แปด อ๋อ นี่เป็นไกด์ของเกม เอาละฮะ มีกล้องวงจรปิดตรงนี้หนึ่งตัว เอาละ ได้เวลาจับผิด กล้องวงจรปิดมีเอ่อหนึ่งสามตัว แล้วก็อันนี้มี no smoking หนึ่งอันครับ ส่วนอันนี้ก็คือ เหมือนเดิม ที่นี่ทำฟันเก้าโมงบ่ายโมง อันนี้ หนึ่งพัน เหมือนเดิม ลุงเหมือนเดิมปะวะ ลุงถือโทรศัพท์มือถือนะ โอเคนะลุง โอเค ลุงเคลียร์ ผ่าตัดหมา เอ้ย ไม่ใช่ผ่าตัดหมา ตัดขนหมา ห้าพัน เยนก็เหมือนเดิม ก็ ก็ไม่มีอะไรแปลก โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมป่ะ ห้องพนักงานแล้วก็ ที่ทำความสะอาดกรุณาชิดซ้าย นี่ไง ไปถึงชั้นหนึ่งได้แล้วคุณผู้ชม เอาล่ะ อันนี้คือเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิม ชิดซ้ายไปครับ กล้องวงจรปิดมีสามตัว คุณลุงคุณลุง ลุงเดินมาอีกแล้ว เฮ้ยถ้าผมว่าผม ลุงมันทำไมมันเดินวนอยู่ตรงนี้วะลุง ลุงครับ ลุงปกติไหมฮะ ผมว่าอีตาลุงเนี่ยแม่งไม่ปกติสุดละ ไม่มองหน้าด้วย ถือกระเป๋าสีดำรองเท้าเหมือนเดิม โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง อ่ะ อันนี้แปดเดือนแปดเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไร อันนี้รับสมัครงานค่าจ้าง หนึ่งพัน เยน สองโมงถึงสี่ทุ่มเหมือนเดิม อันนี้ก็ ห้าพัน สามพัน เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม อันนี้ก็ ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย นี่ก็เหมือนเดิมครับ ขายตั๋วขายอะไรเหมือนเดิม ไม่ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ทางขวาเป็นห้องพนักงานเหมือนเดิม แล้วก็นี้เป็นห้องที่ทำความสะอาด ก็โอเค กล้องวงจรปิดทำงานอยู่ มีห้ามสูบบุหรี่สองที่ครับ เอาล่ะ ชิดซ้ายไว้ เอ้า เฮ้ย กลับมาชั้นศูนย์อีกแล้ว อย่ามองข้ามสิ่งที่ผิดปกติ เอาละเว้ย ลุงมา เดี๋ยวเลย ผมดูเลย no smoking no smoking นะลุง ลุงมานี่ เช็คลุงก่อนเลย เอาลุงก่อนเลย ลุง ลุงถือโทรศัพท์เหมือนเดิม โอเค ลุงไม่เปลี่ยนนะ ร้านทำฟันเปิดแปดเดือนแปดเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสาม แล้วก็หยุดวันพุธ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ เก้าโมงถึงบ่ายโมง แล้วก็สองโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง โอเค จด จด ตึ๊ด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  รับสมัครงาน ทำงาน สิบโมงถึงหกโมง แปดโมง เอ้ย หกโมงถึงสี่ทุ่ม แล้วก็รับเงินเดือน หนึ่งพัน เยน อ่า บี แอล ซี Store ร้านตัดขนหมา ห้าพัน สามพัน เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม โอเค นี่ อันนี้ โอเค วันอังคารนะ สิบสอง สิบเก้า ส่วนอันนี้ก็คือมันเหมือนเดิมเลยอะ คนในเนี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ อันนี้เมคอัพก็เหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ราคาบัตร สามพัน อุ๊ย ภาพสวยมากเลย แล้วก็นี้ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มแฮะ อันนี้กล้องวงจรปิดทำงานอยู่ ทางขวาก็เหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่นา เอาล่ะ ชิดซ้าย นี่ไงเรามาชั้นหนึ่งได้แล้ว เอาล่ะ มา มันจะมีอะไรผิดปกติดูสิ ไอ้ลุงเดินมาชิดซ้าย ผมว่าเช็คลุงเนี่ย work ที่สุดละ ลุงครับ ลุงมานี่ ลุงถือโทรศัพท์เหมือนเดิมไหม อืม เหมือนเดิม รองเท้ากระเป๋า ไม่มีอะไรลุงนะ เจอกันครับ อันนี้เปิดเหมือนเดิมเลยอะ แล้วนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เฮ้ย นี่ไง อันนี้ไม่ใช่ เอ้ย สิบสองทับสิบเก้า เมื่อกี้มา สิบสองทับสิบสาม ป่ะวะ แล้วเนี่ย คนในรูปเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ ก็เหมือนเดิม ผมว่าอันเนี้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยน แน่นอน ไปชั้นสอง เอ้า โอ้โห กลับมาชั้นศูนย์อีกแล้ว โอ้โห วันนี้จะถือไว้ดีอ่ะ มาคุณผู้ชม คุณผู้ชมช่วยผมนะ ว่ามีอะไรผิดปกติไหม เอาล่ะ no smoking ผมเราไม่รู้เลย แปดเดือนแปด โอเค มีคลินิกทำฟันเนาะ วิสมาย ตำแหน่งแคชเชียร์รับลูกค้า แล้วก็เฮ้ยลืมดูลุงเลย ลุงเหมือนเดิมอ่ะ ผมว่าลุงก็เหมือนเรานะเดินวนไปวนมา ผมไม่กล้าเดินตามลุง เนี่ยสิบเก้าเห็นปะ ห้าพันสามพัน ก็ ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมจริงๆ อืม ทั้งขวาก็ยังเหมือนเดิมนะ มีนี้สองอัน เฮ้ย เราลืมดูป้ายข้างบนหรือเปล่า นี่ไง อันนี้มันมีกลับไปอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ งานแต่งหน้า สิบโมง หกโมง สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด อันเนี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปอ่ะ เราไปชั้นสองไม่ได้สักที มาชั้นหนึ่งใหม่ เออ โอ้โห อันนี้ผิดปกติ ชัดเจนเลยกลับครับ ถ้ามันผิดปกติบอกให้กลับ นี่ไงมาชั้นสองแล้ว เห็นไหม ดูก่อนเลย ชวบ เฮ้ย มันเหมือนจะปกตินะ ใช่ไหม เหมือนเดิมปะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอะ ลุงแกก็ถือโทรศัพท์เหมือนเดิม ไอช่องระบายอากาศนี่มีสองอัน เฮ้ย turn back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  นี่ไงความผิดปกติ ลุง กูไปด้วยลุง ไม่อยู่แล้ว นี่ไง ชั้นสามแล้ว โอ้โห เป็นไง กล้องวงจรปิดหนึ่งตัว สามตัว ช่องระบายอากาศเหมือนเดิม no smoking เอ้าแล้วลุงเมื่อกี้คนเมื่อกี้ไปไหนวะ ลุงมานี่ขอขอขอดูลุงลุงหน่อยครับ ลุงก็ถือสมาร์ทโฟนมีหนวดเหมือนเดิม ข้างบนน่ะ อ่า ข้างบนไม่เปลี่ยน อันนี้น่าจะปกติปะวะ เออไม่มีอะไรเปลี่ยนเชื่อป้ายเนี้ย ห้าพันสามพันเยนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ตรงนี้จะมีเสียงดังแกลกตลอดเลย นิทรรศการอันนี้ก็เหมือนเดิม เนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้น เราตรงไปเลย มุ่งหน้าสู่ชั้นถัดไป นี่ไงชั้นสี่แล้ว เรียบร้อยดิโอ้อีกสี่ชั้น ฮัลโหลกล้องวงจรปิดกี่ตัว สามตัวนะ อย่ามาหลอกกันเลยขอร้อง ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แถวนี้แน่เลยว่ะ ลุง ลุงถืออะไรอะซัมซุงหรือหรือไอโฟน อืมลุงเนียนอยู่ ข้างบนน่ะ ข้างบนเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม หนึ่งพันเยนเหมือนเดิมเลยว่ะ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ น้องหมาก็ยังยิ้มแฉ่งแข้งอยู่ ส่วนอันนี้ เฮ้ย อันนี้ไม่เปลี่ยนครับ อันนี้เวลาเดิม สามพัน สิบโมงหนึ่งทุ่ม ก็จอปิดทำงานอยู่ อันนี้มีอะไรไหม ผมดูหมดอะ มันบอกว่าถ้ามีอะไรผิดสังเกตนี่คือต้องกลับเลยครับ ไม่ผิดสังเกต ตรงไปตรงไป เยี่ยมเลย ชั้นห้าแล้ว <laughs> มัน easy เฮ้ย มันยังปกติอยู่ไหมวะ No smoking เหมือนเดิมครับ คลินิกทำฟัน ก็ยังคงให้บริการทุกวันยกเว้นพุธกับอาทิตย์ ผมไม่สนใจใครนอกจากลุงแล้ว ลุงครับ ลุงปกติทุกอย่าง ป้ายนี้ยังคงเหมือนเดิม อุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีเสียงอะไรมาอุ้ยกูจะอยู่ทำไมล่ะครับ กูไปแล้วอุ้ยชั้นหกชั้นหกโอ้โหชั้นหกน้ำมาอุ้ยมันโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้โหอยู่ดีๆน้ำก็มา สติหลุดไปเลยทีเดียวเชียวเรื่องเดิมครับ คุณลุง ลุงครับคุณลุงยังถือโทรศัพท์เหมือนเดิมนะ หมอลุงจะไปถึงชั้นแปดสักทีนะลุง เออ เดินวนอยู่ได้ อันนี้ก็ไม่มี น้องหมาราคาเดิม คนในนี้ก็ยังเหมือนเดิม ผมระแวงไปหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชม มันยังไม่เอ้ย มันเหงาเหงากลัวๆเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม กล้องวงจรปิดทำงานอยู่ ส่วนอันนี้แล้วก็ไม่มีอะไร ไปแล้วนะ เย้ชั้นอะไรชั้นเจ็ดแล้ว จะชั้นแปดแล้วคุณผู้ชม เอาล่ะ มุ่งหน้าสู่ชั้นแปด เฮ้ยขนลุกว่ะ มันจะมีอะไรหรือเปล่า สเต็ปเดิมครับ ผมขอเช็คลุงก่อนเลย โทรศัพท์ในมือยังมี เสื้อตัวเดิม รองเท้ากระเป๋า เราจะได้ออกไปแล้วขนลุกขนลุก เวลาเดิมนะรับสมัคร น้องหมาห้าพันสามพัน ข้างบนข้างบนเหมือนเดิม อันนี้ล่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ วันเวลาเหมือนเดิม แล้วก็ นี่ไง สามพันห้องฝั่งนี้ยังเอ้า เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นแล้วปะ ห้องจ่ายไฟมันหายไป <laughs> เดินกลับสิครับรออะไร เอ่อ เอ่อ ลุงครับ กูไปแล้วลุงอย่ายุ่งกับกู ขอร้องชั้นแปดว่ะ ชั้นแปดแล้ว เอออันนี้ อันเนี้ยสักที สักทีนะ แล้วลุงแกหยุดเดินว่ะ เอาเว้ย เอาเว้ย ประตูห้อง พร้อม ที่ระบายอากาศสองอัน ป้ายทุกอย่างไม่เปลี่ยนเลย ห้องจ่ายไฟพนักงาน รวมถึงกล้องวงจรปิดยังมีสามตัวเหมือนเดิมปะวะ และอันนี้ ห้องทำความสะอาดเหมือนเดิม น่าจะจบแล้วปะ เอ้ยได้แล้วยี่ ว ถึงแล้วแล้วไงต่อ โอ้โหออกมาได้แล้วมีเสียงรถเต็มไปหมด <laughs> โอ้จบแล้วครับ โอ้โคทาเกะ create แล้วก็เป็นพวกเออ special thanks นะครับ โอ้โห คือเกมนี้เนี่ย มันน่าจะเน้นเรื่องของการสังเกตนะครับ คือผมมาไประแวงไอตัวโปสการ์ด แล้วก็ขนลุกตลอดเวลาเลยว่า มันจะมีอะไร jump scare มาหรือเปล่านะฮะ แต่สุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่มีครับ อันนี้เป็นคำประกาศนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ได้ใช้ทางผ่านด้านล่างนี้นะครับ เราต้องขอโทษด้วยที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะคะลำบากในหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีความผิดปกติทั้งหมดยี่สิบเจ็ด แบบนะครับ ที่เราไม่เจอหรอ โอ้ แล้วไงเราขอบคุณมากที่ได้ให้ความร่วมมือกับตรงนี้ครับ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แบบครับที่ยังไม่ถูกเจอครับ แสดงว่าผมน่าจะเอาไอ้ลุงเนี่ย แปลกสุดละ โอ้ แล้วเขาก็จะมาหยุดตรงนี้ครับ โอ้เขาน่าจะงงเหมือนเราแหละเนาะ เอาล่ะฮะคุณผู้ชม ทางออกหมายเลขแปดครับ ก็สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ เป็นเกมที่ใช้การสังเกตอย่างมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองไปเล่นนะ แล้วเจอความผิดปกติแบบไหนเนี่ย ลองมาแชร์กันได้นะครับ วันนี้นะครับ The Exit แปด หรือว่า ฮาจิบังเดกุจินะครับ ก็ต้องจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมรับฟัง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันONEGONE สวัสดีจ้า